ก้อยเสือ
แม่ แม่ กินแล้วแจไปลงอบตสิ
ก้อยเสือครับผม เสือติดมันติดเนื้อ
กินแจไปลงอบต
แซ่บ เครื่องในรวมนะพี่เนาะ นี่คะน้า คะน้าคู่ใหญ่ๆ กับใบนางหรือผ้าขี้ริ้ว ตับพี่น้องตับ งามๆเลย ชูรส ข้าวคั่ว รสจัดหน่อยพริกป่น ตามด้วยดีวัว ขม น้ำปลานิดหน่อย ผักโรย ปิดท้ายใบมะกรูดซอย เลือดข้นๆครับผม ใส่เลือดเข้าไปข้นๆเลย นี่ ก้อยเสือ แซ่บๆต้องกันครับผมก้อยเสือ